แต้มสองครับพี่น้องแต้มสอง ได้มาแล้ว ตอนนี้ก็ 6:57ครับพี่น้อง แต้มแรกได้แต่6:30 6:30วันไปทำงานพี่น้องเช้านี้สองแต้ม ครับผมแต้มสอง เพชรลำเพลินผม ครับผมตอนนี้ก็เช้าวันพฤหัสนะพี่น้อง ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนกเขาใหญ่สายคลอง สวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อ